ใส่ผู้ไปหาเห็ดนะมาเบิ่งกันนะ โอ้ยหากินในเดินวัดนี่ตัวนี่คนแม่ โอ้ พาดไปเอาขามทางไปปุ่น
สดมานั่น
เออ ได้หลายเติบอยู่ตัวนี่เห็ดปวกพี่น้องเห็ดปวก เอาสมศรีไปหาเก็บเห็ดปวกได้เห็ดปวกจริงๆ เอาขามไปปุ่น เพื่อได้ใส่ถุงไว้ล่ะพี่น้อง สวัสดีอีกหนึ่งคลิปนะครับวันนี้พามาดูเห็ดปวก ช่วงนี้เห็ดปวกออกเยอะเลย เพ่ อยู่ทางไหนก็มีอะไรประเด็นใส่ถุงไว้แม่เจ๊มาไหมเจ๊ นี่ อยู่ในถุงเนี่ย เจ๊แองเลยใส่ถุงไว้แล้วเนี่ย หาเก็บกินข้างวัดนี่ละ มันเป็นดอนเป็นป่าอยู่นี่พี่น้องนี่เห็ดปวก มีอยู่3 ถุง <coughs> ถุงก็ได้กว่า
อุ้ยมันเป็นตารางยากแต่ดอกไม้
เจ๊ตาเอาไหม ห่วยบ่ยากบ่ยากบ่ยากจักมิด
เอาไปแจงจะไรแบ่งเอาแจง
เนี่ยเห็นบ่
ได้ดอกสูงอยู่แล้ว
เนี่ยปุ่นไปเอาอยู่ปุ่นเสยบาทเนี่ยเอาอยู่ถุงพี่เห็นไหม
งามงาม
เอามาตั้งลง
เอาแบ่งให้เนี่ย
ตั้งลงมาตั้งลงมาตั้งลง
จุ่มมาเลยว่ะ
แบ่งให้เนี่ย
นี่เด้กำลังอันนี้อยู่นี่
จะกำมือหนึ่ง
เอาแม่เอาใคร
กำลังขูดอยู่นี่
ถุงนั่น เอานั่นนี่ยังนี่
<coughs> กำลังขูดอยู่นี่ <coughs> โอ้ยมาไอแต่ข่อย
ไม่ได้มีใครจะมางาม
งามเนาะ
โอ้ยงามพะลูก
สมศรีไหม
ไปขึ้นมาของเก็บปวกพอดี
เจ้าใดมาแต่ใส่ก็สมศรีอยู่เดินวัดนี่ที่สมศรี
แก้มหลังอันนั้นนะ
หากินน้ำวัดตัวสมศรีนี่
หลังกุฏินั่น
เต้โอ้หลังกุฏิพระ
อยู่หมองอะไรมองศาลาหน้าบุญนะมองเขาผีน่ะ
โอ้ย
มองพ่อพีนะบอก
เออ
เออ
อ๋อมันอยู่ทางในวัดพี่
มาทำเป็นทางโคขาม
ทางก็ขามมองแต่ล่าง
คือลงขวน
เต้เอาเบ็ดเฮ็ดให้เพิ่นเฮ็ดจังไดก็เฮ็ด
มันขายบ่พี่นี่
งามๆนี่
ซื้อน้ำอีอันอีน่า
จักบาท
อันนี้ซื้อได้นี่
ซื้อ40 บาท
40 บาทได้นี่ป้าจ้อนี่ เนี่ย 40 บาท
ไปนะทั้งล่างทั้งอัน หามาให้ทั้งล่างพร้อม
เอาแม่แบ่งให้เราแม่
ไปซื้อลวกให้พร้อมมานี่
เออ
เอาอยู่บ่นี่
ปะอัน
บ่นะหยุดให้แจ็คหน่อย
อยู่
เจ๊ตาเจ้าเอาบ่นี่
บอมดอกหน่อย
เอา
ก็ได้ดอกนี้
เฮ็ดปวกแค่น้อยเว้ย
เพิ่มเพิ่มว่าเสียมือ
บายบ่น้อยได้นี่ใหญ่อยู่นี่
เอาจะได้ก็เอาหมดนะ
พุ่นน่ะงามๆอยู่พี่น้อง
ไม่ดอก
นี่
เห็ดปวก
ไปหาอยู่
ยาย
โอ้ยบ่ได้กินแล้วเด้อบักเถิกหามากกะดอกบานมันก็กินว่าซั่น
กะสัญญาอย่างเราสิไปขายตลาดอิหยังก็
โคกสาร
มาตลาดบางโคกสาร ไปขายกับบักอันอิหยังกระโพดเราเนี่ยบักกระโพดบักอันกระทกโลก
ขายบ่เป็นอย่างตุ้มรถจักบาทแต่ว่านี่ขายบ่เป็น
อิหยังน่ะบังข้าวหลาม โอ้บังข้าวหลามก็มีบัดนี้
ร้อยนึงได้อยู่บ่
บังข้าวหลามบังข้าวหลาม
เอามาใส่ตาช่างเบิ่งเอามาใส่ตาช่างเบิ่งอย่าซื้อไปทั่วทีบทั่วแดน
อันนี้ยังซั่นตัวนี้ โอ้สมเนื้อสมงัว
ไม่ซื้อมาแล้วได้กระตาหนึ่ง แต่ว่าล้างแล้วหูแล้วสิเอาไปฟิตเลยนี่
สมงัวส มเนื้อสมงัวสมหมู
ไปฝากให้เขา
อิหยังบัดนี้สิใส่ ตาสั่งติเอาลองมึงดู
บ่งาม
เอาขึ้นเบิดอันนั้นบ่ได้ติ
เอา
ขึ้นเบิดตา
ใครมาซื้อเองนี่
บักอันนั้น
เออ
ไก่
โอ้บ่ไก่
บ่พอโลดอก
ได้มาใส่
บ่พอโลแต่ว่ากะตากะสิหนักเติบอยู่
ไก่ว่าหั่นน่ะงามงาม
เอาเก็บออกบัดนี้
ฮะ
อันนี้ของบักฤาษีไก่บ่ตัวนี้ โอ้ตัวนี้ของฤาษีไก่
ขี้ดินกันสิได้ออก
เห็ดปวกพอดีกำลังงามๆพี่น้องแกงใส่หน่อไม้ส้มก็แซ่บเด้นี่รุ่น
ถุงใหญ่กว่าหันก็บ่มี
โอ้ยอย่าสิเรื่องมากปานนั้นเลยเขาเว้ยเฮ็ดว่าก็ได้
เรื่องมากแน่อยู่เด้
เอาแม่นหยังก็คือเรื่องมากแต่ก็ผู้ซื้อนี่
ของขี้ข้าน ฟัง
เออ
ไปซื้อบันนางงาม
นั่นๆๆ บ่ อย่าเอาบ้านอื่น แม่เอาบ้านเจ้าของนี่
ซื้อน้ำพี่นาง น้ำแม่พี่นาง
เออ
บ้านน่ะก็อย่าซื้อ
เออ ขายเอาได้นะผู้ซื้อนี่ แม่ค้าก็ขายให้อยู่นี่
แล้วก็ยากนะ ก็ขูดแล้วก็ล้าง
แม่ค้าก็ขายให้อยู่ ผู้ซื้อมันคือเรื่องมากแต่ว่าติ
ขายแล้ว
บ่ขายให้ได้เนาะ
อันอาเจ้าจะเข้าเด้อ
ปาดโธ่
ไปส่งลูกข่อยก่อน
มันบานเบิดเลยตัวสมศรีนี่
เอาเสร็จแล้วก็ขวดก่อนเลย เอาเห็ด
เต้
ว่าได้ไว้เพิ่มกับตา อุ้ย เราหาหมานอีหลี
พุ่นน่ะ คันได้เว้าน่ะ เฮ้ย คันได้เว้านะนะ
เอาไปแถมกันนั่น
เอาไป
แถมมาแล้วนี่
โอ้ย
ว่าลูกผู้ใด ลูกพญากองลูกพญานางเด้น่ะ
เนาะ นั่นๆ เห็นบ่จังซั่นแล้ว
แต่ว่าลูกไผ
แต่ว่าอันอิหยัง
โอ้ย เอาเลยเวนตัวนี้
คนซื้อเรื่องมากนะ แม่ค้าบ่ขายให้ก็ได้เด้ ว่าซั่นแม่ค้าว่า
เอา ก็เลือก
เอาเลือก เลือก เลือก
นี่บ่ ก็เรื่องมากแต่หม่องมันกล้านี่ล่ะ
เออ หม่องอื่นก็บ่
สิไปกล้า
ไปเบิ่งที่ตลาดดอกจานเนาะ แม่ค้าเขาสิด่าเอาในตลาดดอกจาน
บ่ซื้อจักเทื่อเฮ็ด
แม่ค้าร้านดอกจานก็เจ้าให้อีหลีแล้ว
มื้อนั้นไปซื้ออันนั้นปลาในอีนาง ที่แรกว่า
โอ้ย มันก็เป็นตาหักไว้เนาะ มันอ่อนเนาะ
ช่วยอยู่เอา
มันอ่อนหน่อยๆอยู่ มันก็เลยเป็นตาหักไว้
กินกับบ่เบิด ปลาตัวละ 2 โล
เอา นั่นดิ เห็นบ่ บัดใส่ถุงละงามๆเลย
ปลาพวกมัน
สมศรี
ปลาไข่พร้อม
ใส่ถุงละงามคักบาดนี่ จักร้อยก็ท่าน
ต่อรองเขาอย่างดี
บ่ทันจัก
เงินอยู่ถุงบ่มี
ต่อรองยังไงนั่น แม่ค้า
เดี๋ยวมึงอย่าเว้าอันหน่อย ได้เงินบ่มีเอา
แม่ค้าก็บ่ทันฮู้จักอยู่ว่าสิขายจักบาท ผู้ซื้อก็ว่าต่อรองล่ะพะนะ
แกมีเงินอยู่ 100 100 ซะเนาะเพิ่นว่า
อยู่บอกอีกสม 100
เออ ปาด สมศรีว่า 100 ว่าซั่นว่า เอา
จักขีด สาม
บาสามอยู่นะ เกือบครึ่งโล 4 ขีด
สี่บ่
4 ขีด
สี่มันสาม แต่ว่าเบิ่งทางนั้นมันสี่สี่
4 ขีด อีกหน่อยเดียวสิพอ 5 ขีด อีกนิดเดียวสิพอ 5 ขีด เอาใส่มันเบิดนั่น ครึ่งโลนั่นน่ะ เอาไปโลด 100 ก็เอาโลดสมศรีเอ้ย เอาไปเล่าซะ
เอาไปจังหวะ
เออ 100 เดียวก็ให้ไปโลดหั่น
เบิดหั่นสมบัดนี้
เออ หอบใส่โลดหั่น เออ มันบ่งาม มาไปให้ยายหมูเราเฮ็ด ไปแม่ยายหมูเราเฮ็ดพุ่นน่ะ
บ่ได้กดเงินก็โอนเข้ามาติล่ะ
บ่มีโอน บ่มีแอป
นี่เด้ ใน 100 ก็ให้เขาไป 100 เดียวนั่น
โอนเดี๋ยวหลายสิ ถือบัญชีมา บัญชีสร้าง
โอ้ย
แย่แต่ว่าบัญชีกล้วยเลยนะ
บ่มีกล้วยมีงัวนำเขาดอก บัญชีเห็ดปวกนี่ล่ะโลด
จะบัญชีสร้าง บ่บัญชีกล้วย
มันสิเส้นเขาโคตรผู้ใดได้นี่จ้ะ
เอา
เรื่อยเลยเด้
เอาตัวมันปอกแล้วนะ เอาตัวปอกแล้ว
ล่ามไปเรื่อยๆเลยเด้
คือเนาะ
ฮะ
คือวะ
บ่ลูกพี่ เอาตัวปอกแล้วเนี่ย
ฮะ เออ เออ
เอาตัวปอกแล้วนะมันจะงาม เอาลูกพี่เอา
โอ้ย เอา
เออ ไป
สิแต้มต่ำใช่ปะ
โอ้ย
เส้นมาแล้วเด้บอก
โอ้ย
เตือนหาจื่อไว้เด้อกันนะ อันจอดบ่จอดก็อย่าเอิ้นใส่
เออ แม่นบ่
เออ
คนซื้ออัน คนซื้อกับแม่ค้านี่ว่าติ
เออ
เอา
เออ
พุ่น
เนี่ยกระต่าข่อยเสีย
กระต่าเห็ด
คือดีแท้
เห็ดหยังอ่ะ
เห็ดปวก
เดี๋ยว อัน เดี๋ยวที่บอกเอาคมมามาว่าหั่นน่ะบ่นี่
ให้อีแม่นั่น
โอ้ย ไป ไป ถามหยังก็บ่รู้เรื่องดอก ไป ไป หนีเมือ เมือ เมือ โอ้ย แล้วสิใจฮ้ายล่ะ ถามหยังก็บ่รู้เรื่อง ถามว่าคมมามาก็ว่าสัตว์ตามป่าตามเมืองไป โอ้ย ไป ไป <laughs> ผู้นายเว้ย
คันว่าผีบ้าขับรถมาอยู่
เออ คันว่าผีบ้าคือขับรถได้อยู่หั่นน่ะ ไป ไป หนี หนี ถามหยังบ่รู้เรื่องเลย
อยู่ไปหลายเส้นหาเส้น
เออ
ว่าลูกผู้ใด
จักลูกไผละ เบิ่งเอาโลด แม่ยานางเอ้ย ลูกเจ้าเด้อ มาเบิ่งเอาเด้อ ลูกพ่อใหญ่กองติ โอ้ โคลานติ เว้านัวหัวม่วนพี่น้อง เอาว่ากันไป เอา เหลือสามถุงนี่ก็เอาไปขายพุ้นตัว ตลาด
เออ บ่ได้ยากได้ บ่
ตลาดแลงโคกสาร บ้านโคกสาร อำเภอชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญ นี่
ไปนี่เฮาก็ยุ่มโลด
แม่น สามถุงนี่คราวเดียวเท่านั้นแหละนี่ ถุงละ 150 พอซื้ออยู่ดอก ไปเนี่ย
หาเห็ดแต่นั่งอยู่ก็บอกเขาก็ได้หลายเด้ ชมได้มาเฮาก็ขอ
อันนี้นั่งขูดอย่างเดียว บ่เกี่ยวกับไผ อันนี้นั่งขูดเอาอย่างเดียว
ก็ไปหันในยมเนาะ
นี่พี่น้องนี่
ยมหัวใหญ่ต้องยมสี่ห้าดอกแต่ว่าดอกงามนี่ยม
นี่ครับ สามถุงนี่ครับพี่น้อง
มันมีคนหาแม่อยู่อะ พี่กายนี่เด้ เขาเฮ็ดสังฆทาน
สม ข่อยว่าเขามาส่งหลานข่อย
เห็ดปวก เห็ดปวก สูนแห้งบ่ได้มันสิแตก
เขาเก็บอันเห็ดอยู่ปวกอยู่หั่น
เอา อันนี้พอแกงแล้วนะ นั่งถ่าอยู่นี่ บ่เฮ็ดหยังเลย นั่งถ่าแต่เอาอย่างเดียวนี่ก็ดี พอได้พอแกง
ยุบตานั่นตานี่ ผู้ใดผ่านมา
เอาเบิดแล้วว่าติ
หมานเสย
เห็นบ่ ปะหมอ มันได้ข่อยก็ได้คือกัน ได้เงินมาแล้ว
เอาแลกบั้งข้าวหลามอีก อีบังหันก็แลกบั้งข้าวหลาม อีอัน อีหยังก่อน อีนาง
แม่มันแห้งตัวนี้
อีนางก็ได้กิน
อ้าว โอเค พี่น้อง คลิปนี้ขออนุญาตบาดคำเอาซ้ำนี่ละ หาเห็ดกำลังหมาน ไปหาอีก
เขาไปถ่าย
ให้มันได้หลายๆ ไปถ่ายในป่าพุ้นบ่ บ่จักหม่องมันออกนี่แล้ว อยากไปถ่ายอยู่ได้มาลัดเอาอยู่ปากทางนี่ละโลด
หม่องมันสิหมาน
หม่องมันสิได้ถ่าย